อยากบอกกับเธอคำนั้นเพราะคงไม่มีคำไหนที่มีความยิ่งใหญ่และเหนือคำพูดใดๆที่ฉันมี คำที่เก็บไว้ให้เธอและฉันมั่นใจในคำคำนี้ คือคำว่ารัก
เฮ้เด็กๆวันวันพรุ่งนี้แม่ว่างวันพรุ่งนี้เป็นวันเสาร์แม่ว่าจะชวนลูกๆไปเที่ยว เราจะไปเที่ยวที่ไหนดีแม่ว่าไปเขาใหญ่ดีไหม
ไปสวนผึ้งดีกว่าค่ะ
แม่ว่าไปเขาใหญ่ดีกว่า
สวนผึ้งดีกว่าค่ะคุณแม่
เขาใหญ่ดีกว่า
สวนผึ้งดีกว่าค่ะคุณแม่
สวนผึ้งดีกว่า
เขาใหญ่ดีกว่าค่ะคุณแม่
อ้าว อ้าว
เออได้ค่ะ
ของฉัน เขาใหญ่ไปเขาใหญ่
ไปสวนผึ้ง
ไปเขาใหญ่
สวนผึ้งค่ะ
เขาใหญ่
สวนผึ้งค่ะ
หวาน หวานเธอจะไปไหนดีฮะ เธอเธอเธอเลือกหน่อยสิว่าจะไปสวนผึ้งหรือเขาใหญ่
ไปกรุงเทพค่ะ
มันไม่มีที่มันไม่ใช่เป้าหมาย
หนูอยากไป
ยายกับแม่เธอนี่ เธอเลือกเธอจะไปกับใคร
สวนยิ้ม
ไม่มีสวนยิ้มเธอจะไปกับใคร
ไปกับแม่สิลูก
ไปกับยายไป
ไปกับแม่
สวนแย้ม
กับยาย ไม่มีสวนแย้ง ไปกับยายนะไปกับยายเข้าใจไหม เธอต้องเชื่อฟังยายนะเข้าใจไหม
สวนป่า
สวนหมาอะไร ไปกับยายเข้าใจไหม ถ้าอย่างนั้นมาโหวต ใคร มาเป่ายิงชุบกันเลย มา มาเป่ายิงชุบนางนุช
มาค่ะ หนูได้ไป
ฉันไม่ยอมยังไงหนูหวานก็ต้องไปเอ่อเขาใหญ่กับยายนะ
โอเค
อ่ะเจ็บโอ้ขอโทษยังไงหนูหวานก็ต้องไปเขาใหญ่กับยายนะเข้าใจไหม อย่าไปเลยสวนผึ้งอ่ะ
สวนผึ้งลูกค่ะคุณลูกค่ะสวนผึ้งค่ะแม่
ไปกี่ทีแล้วไปเป็นล้านล้านทีแล้วสวนผึ้งเนี่ยจะไปอีกทำไมเขาใหญ่ยังไม่เคยไปเลยก็ลองไปดูหน่อย
สวนผึ้งค่ะคุณแม่ค่ะ
เขาใหญ่
สวนผึ้งค่ะ
เขาใหญ่
สวนผึ้ง
เขาใหญ่
สวนผึ้งค่ะ
นะยัด
ไปวัดเห็นมาแล้วลูก
ไปวัดทำไมเราไม่ได้เราไปเที่ยวเราไม่ได้ขึ้นเมรุ
จะไปที่ไหนดีวะ